สวัสดีครับ ผม Aroon C ภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับ มาลองฝึกพูดกันดู ประโยคแรกนะครับ You look great today. คุณดูดีนะวันนี้ ประโยคที่ 2 Are you going on busy? คุณกำลังยุ่งอยู่หรือเปล่านะครับ ประโยคที่ 3 Yes, I'll go to the immigration office. ใช่ ผมจะไปตม.หรือกองตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ประโยคที่ 4 I'm free. I can really help. ผมว่าง ผมช่วยคุณได้จริงๆนะ ประโยคที่ 5 Thanks so much indeed. ขอบคุณ ขอบคุณมากจริงๆครับ ประโยคง่ายๆ ฝึกพูดดูนะครับ ขอบคุณมากครับ จากผม Aroon C.